มาช้ายังดีกว่าไม่มา ไหนๆก็ทำไว้แล้ว just go on ในเนื้อหาเวอร์ชัน หนึ่งจุดสาม นี้จะเน้นไปที่เรื่องราวของ Holo Special Operation Section หก ที่ถูกศัตรูปริศนาจู่โจมในโลกเสมือนจริง และเนื้อเรื่องเสริมของตัวละคร Son of Corridor ซึ่งจะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับไลเทอร์พ่อหนุ่มแว่นดำสุดหล่อเท่นั่นเอง โดยฝั่งของเนื้อเรื่อง Section หก จะเป็นเนื้อเรื่องบทพิเศษที่จะมียารางิเป็นตัวหลัก ส่วนเนื้อเรื่องของไลเทอร์นั้นจะเป็น Quest Agent โดยทั้งสองเนื้อเรื่องนี้จะพ่วงกับอีเวนต์พิเศษโดยด่านเก็บของเก็บเพชรแค่นั้นแหละครับ จบง่ายๆ และตู้กาชาในรอบนี้จะมีตัวละครใหม่ rank S สองคน ตู้รอบแรกคือรองหัวหน้าหน่วย Section หก ยานากิ ตัวละครธาตุสายฟ้าสาย Anomaly สาวแว่นคือลือผมชมพู ผู้ใช้ง้าวเป็นอาวุธ และตู้ต่อมาก็คือไลเทอร์หนุ่มแว่นดำหล่อเท่ ตัวละครชาย rank S ตัวแรกของเกม เป็นธาตุไฟสาย stun ซึ่งอาวุธไม่ต้องพูดเลย หมัดเพียวๆ ปลดล็อกพื้นที่ใหม่สำนักงานแฮน เป็นฐานหลักของหน่วยแฮนก็ว่าได้ ซึ่งก็จะมีห้องสำนักงานพื้นที่ของหน่วย Section ต่างๆ รวมถึงหน่วยของ Section หก ด้วย และในเวอร์ชัน หนึ่งจุดสาม นี้จะมีคอนเทนต์ endgame อันใหม่ นั่นก็คือการไต่หอคอย ฟังไม่ผิดหรอกครับ ไต่หอคอย โดยเรานั้นจะพาตัวละครทั้งหมดนั้นไปขึ้นหอคอย และต่อสู้กับศัตรูในชั้นต่างๆ ยิ่งขึ้นสูงมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งได้รับรางวัลมากขึ้น แต่ฝั่งศัตรูนั้นก็จะแกร่งขึ้นเรื่อยๆตามลำดับชั้น แถมการขึ้นหอคอยนี้จะไม่มีการฮิวเลือดด้วย แต่จะเป็นการสุ่ม agent เข้าทีมแทน ดังนั้นต้องคิดวางแผนบริหารดีๆด้วย ไม่งั้นเละ โหมดทีวีรูปแบบใหม่ ระบบที่ใครหลายๆคนก็น่าจะคิดถึง จะมาในรูปแบบ roguelite โดยตัวแบมบูในทีวีนั้นจะเป็นคนต่อสู้ เก็บ debuff เก็บไอเทมต่างๆในการสู้ พร้อมกับกิจกรรมเสริมแลกรางวัล นั่นก็คือแบมบู rank A ตัวใหม่ Knight Bamboo เป็นแบมบูที่รูปร่างคล้ายอัศวิน และกิจกรรมย่อยอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมซ้อมตีบอส อีเวนต์ถ่ายรูปกับแบมบู Return เชฟแบมบูชวนชิมกับรถขายอาหารเคลื่อนที่ ภารกิจคำขอ เอช เอ แบบง่ายๆ และร้านของตกแต่งที่เราสามารถซื้อได้จากพี่หัวทีวี และสุดท้ายก็คือแบมบูตัวใหม่แบมบูนักเลง ส่วนนั้นก็เหมือนเดิมครับ คูณสอง และแจกสิบโลทั้งตัวละครและแบมบู โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับสรุปอัปเดต zzz หนึ่งจุดสาม ก็ขอโทษที่ล่าช้านะครับ พอดีว่าติดคลิปเก่านิดหน่อยครับ แถมที่จริงแล้วพรุ่งนี้มันก็อัปเดตแล้วล่ะ เพราะผมก็ร่างคลิปไปแล้วทิ้งไปก็เสียดายก็เลยทำให้เสร็จเลยดีกว่า ก็ถือซะว่าเป็นคลิปทบทวนย้อนหลังก็ได้ครับ ส่วนคลิปเนื้อเรื่อง zzz นั้น ผมก็กำลังทำอยู่ครับ เดือนนี้มาแน่นอน และจะมารัวๆด้วย ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมเจคุง jdreamheart ขอตัวลาไปก่อน อาริกาโตะสลังไฮโยครับผม